และหลังจากที่รัฐบาลเริ่มต้นปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เราเห็นภาพความคึกคักในหลายมิติค่ะ มีทั้งการยื่นจดแจ้งขอปลูกนะคะ แล้วก็เห็นภาพของร้านต่างๆค่ะนำเอาส่วนประกอบของกัญชานะคะมาผลิตผสมเข้าไปทั้งในอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งต้องเตือนคุณผู้ชมค่ะ ในปริมาณการใช้ที่ไม่เหมาะสมมากจนเกินไป อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะคะ ดังนั้นเราจะร่วมพูดคุยกันในประเด็นนี้ กับทางรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้อาจารย์พูดถึงการใช้ประโยชน์จากกัญชาก่อนนะคะทั้งในเรื่องของการใช้ทางการแพทย์แล้วก็การใช้ในชีวิตประจำวันของประชาชนที่ตอนนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะ
ครับ การปลดล็อกครั้งนี้ก็คือปลดล็อกกัญชาและกัญชงนะครับ ก็คือเอา
ค่ะ
พืชกัญชาและกัญชงออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภท 5 นะครับ แต่ว่ากฎหมายก็ยังคงสาร THC นะฮะหรือเตตราไฮโดรแคนนาบินอลก็คือสารตัวเมาเนี่ยที่อยู่ในกัญชาเนี่ยเขาคงไว้นะครับสาร THC ยังเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท 5 อยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าครอบครองเกิน 0.2% โดยน้ำหนักเนี่ยก็มีโทษ เพราะฉะนั้นการที่มันปลดล็อกไปแล้วเนี่ยนะครับประชาชนจะต้องไม่ดึงสาร THC ออกมาจากต้นกัญชาเด็ดขาด นะครับพูดง่ายๆก็คือจะต้องใช้ส่วนประกอบของใบต้นรากหรือดอกเนี่ยที่เขาขายดอกกันเนี่ย นะครับเอามาสูบสันทนาการอะไรเงี้ยอันนี้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายไปแล้วก็คือเหมือนกับต้นมะม่วงต้นชมพู่ทั่วๆไปเลยนะครับแต่ถ้าเอาใบเอาดอกนะฮะโดยเฉพาะดอกเนี่ยมีสาร THC เยอะนะฮะเอาดอกมาสกัดนะครับเช่นเอามาบีบ มันก็จะได้เป็นยางเหนียวๆนะครับยางเหนียวๆตัวนั้นแหละก็คือสาร THC นะครับซึ่งเกิน 0.2% แน่นอนนะถ้าตั้งใจบีบออกมาก็คือคุณตั้งใจที่จะครอบครองสาร THC ซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท 5 ก็จะต้องติดคุกติดตารางเหมือนกับครอบครองฝิ่นหรือว่าเห็ดขี้ควายนะครับซึ่ง
ค่ะ
ทั้งสองอย่างนี้ยังอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษประเภท 5 อยู่เพราะนั้นก็ให้ใช้อย่างระมัดระวังนะครับก็คือใช้ให้เป็นประโยชน์ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายก็คือให้ใช้เพื่อเป็นสมุนไพรเป็นยานะครับ มันจะมีทั้งสองอย่างก็คือมีฤทธิ์เสพติดแล้วก็มีฤทธิ์ในการรักษาผ่อนคลายทำให้นอนหลับนะครับแล้วก็ในเรื่องของเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันในเลือดอะไรพวกนี้ได้เช่นกันนะครับแต่มันมีอีกตัวหนึ่งครับที่ดีกว่า นะฮะที่ปลดล็อกไปด้วยก็คือตัวกัญชงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งทุกคนลืมเลยกัญชงเนี่ยมันจะมีสารที่ชื่อว่า CBD นะฮะ
ค่ะ
CBD เนี่ยย่อมาจาก Cannabidiol CBD นี่ไม่เมานะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นสารเสพติดให้โทษประเภท 5 ด้วย นะครับเพราะนั้น CBD เนี่ยเป็นทางเลือก นะฮะไม่เมาสันทนาการไม่ได้แต่ CBD เนี่ยถูกอย.อนุญาตให้ใช้ในยาอาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอางคอสเมติกนะครับแล้วก็อาหารสัตว์นะฮะทุกคนจะลืมตัวนี้นะฮะซึ่งตัวที่มีมูลค่าสูงในต่างประเทศคือ
ค่ะ
CBD จากกัญชง นะครับเพราะนั้นถ้าประชาชนที่แพ้สาร THC จากกัญชาก็หันมาที่ CBD จากกัญชงครับเพราะฉะนั้นจะมีกัญชงสายพันธุ์ CBD สูงเนี่ยมีจำหน่ายจ่ายแจกเยอะแยะเลยนะครับก็หาซื้อจัดหาได้ตามฟาร์ม กัญชงทั่วๆไปนะครับพวกนี้มันจะมีประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ใช้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการเสพติดหรือว่าวัยรุ่น ที่อยากจะลองเรื่องอะไรพวกนี้นะครับก็หันเบี่ยงเบนมาทาง กัญชงที่ใช้ CBD ได้ในต่างประเทศเขาใช้ตัวดอกกัญชงเนี่ยเป็นยาเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุหรี่นะเขาเรียกว่าบุหรี่ CBD ซึ่งไม่เมาไม่ติดนะครับแล้ว CBD มีสรรพคุณทางเภสัชวิทยาเยอะแยะเลยนะครับมีสรรพคุณคล้ายกับวิตามิน
ค่ะ
B12 คล้ายๆกับวิตามิน C ลดไขมันในน้ำตาลในเลือดได้เหมือนกับอะลิซินอะลิอินที่อยู่ในกระเทียม นะครับตัวนี้ไม่เมานะครับลดการอักเสบได้ CBD ไปใส่ในตัวเครื่องสำอางเนี่ยนะสามารถที่จะทำให้สิวยุบได้อะไรเงี้ยเขาทำกันหมดเลยน้ำดื่ม CBD CBD Sparkling Water น้ำโซดา CBD นะฮะ Cosmetic CBD Acne Cream อะไรเงี้ยเขาขายกันทั่วโลกแล้วก็ส่งออกได้ด้วยแต่ตัว THC เนี่ยนะฮะมันจะเน้นในเรื่องของสันทนาการ การสนุกสนานนะฮะการเมาอะไรเงี้ยนะก็มีการใช้ในบางรัฐในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปแล้วตอนนี้ประเทศไทยก็ปลดล็อกแต่ว่ายังไม่มีกฎหมายควบคุมก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะประเด็นเรื่องของยังไม่มีกฎหมายควบคุมเนี่ยค่ะมีข้อกังวลอะไรไหมคะเพราะว่าอย่างในมุมมองของอาจารย์เองก็มีการออกมาเตือนเหมือนกันเรื่องของการใช้จำนวนที่มากเกินไปอะค่ะ
ครับ คือตัว THC จากกัญชาเนี่ยนะครับถ้าใครไม่มี receptor ที่รับมันได้เนี่ย
ค่ะ
นะ ก็อาจจะแพ้ได้
ค่ะ
นะบางคนเจอไม่ถึง 0.2 เนี่ยก็ไปละก็คือหลับนะครับหลับก็คือ เขาเรียกว่าหลับนกหลับนกเนี่ยนะเช่นสูบหนึ่งมวน นะฮะก็คือเขาเรียกว่าล้มทั้งยืนนะครับนะฮะนี้อาจารย์น็อตเห็นกระตาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นทหารด้วยนะครับร่างกายแข็งแรงกำยำพอดีแกสูบบุหรี่อยู่แล้วแกบุหรี่แกหมดนะครับเพื่อนก็เอากัญชาให้
อืม
นะครับกัญชาสายพันธุ์ไทยสติ๊กหรือหางกระรอกเนี่ยTHC สูงมากนะครับ18 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าสายพันธุ์ต่างประเทศกอริลลาอย่างเงี้ย24% นะฮะเพราะนั้นเนี่ย 0.2 ที่กฎหมายกำหนดหมายถึงว่าคุณครอบครองแล้วถ้าร่างกายเราทนไม่ได้มันก็หลับ นะครับแล้วถ้าเป็นสุภาพสตรีนะครับไปสูบหลับเนี่ยนะฮะก็คือพูดง่ายๆคือหลับแต่ว่าตายังลืมอยู่นะฮะคือรู้ตัวหมดละแต่ว่าเขาเรียกพื้นดินมันจะหมุนไปอยู่ข้างบนเหมือนไปดาวอังคารนะครับมันจะ
ค่ะ
control ตัวเองไม่ได้นั่นก็เป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับมิจฉาชีพที่จะมากระทำไม่ดีไม่ร้ายกับสุภาพสตรีได้นะครับหรือขับรถอยู่แล้วก็มาสูบอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่มีกฎหมายกำหนดว่าต้องมีปริมาณ THC ในเลือดเท่าไหร่มันไม่เหมือนแอลกอฮอล์ที่เขาบอกว่าถ้ามีเกินนั้นเกินนี้ห้ามขับรถไม่งั้นมีความผิดตามกฎหมายติดคุกติดตารางอันนี้ก็ยังไม่มีนะครับเพราะถ้าขับรถแล้วมาสูบแล้วหลับนกเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตได้และที่สำคัญ THC ทำลายสมองนะครับรายงานทางการแพทย์รายงานชัดเจนว่าทำให้โง่ลง8เท่า
ค่ะ
นะครับแต่สำหรับผู้ใหญ่ที่สมองพัฒนาเต็มที่แล้วเนี่ยก็จะทำให้ช้าลงแต่สำหรับเด็กที่ไม่ถึง20ปีนะฮะตรงนี้พัฒนาการทางสมองจะแย่ลงนะครับอันนี้รายงานทางการแพทย์ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
ชมรมสมาคม ทางด้านกุมารแพทย์นะครับอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยก็ออกมาเตือนเรื่องนี้ซึ่งก็ตรงกันครับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ตรงกันเพราะฉะนั้นมันมีดาบสองคมอยู่
ค่ะ
อาจารย์น้อยถึงบอกไงครับว่าเอ๊ะเราน่าจะไปเสรีกัญชงเพราะกัญชงเนี่ย CBD มันไม่มีพวกนี้เลย
ค่ะ
อืม
นะครับความจริงต้องเสรีกัญชงแล้วขังกัญชาไว้ก่อนแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรเอาออกมาทั้งคู่ก็ต้องหากฎหมายมาคุมตัวกัญชาเพราะกัญชามีสาร THC เป็นตัวเมาและเป็นตัวที่อันตรายในขณะเดียวกันมันก็เป็นยาด้วยนะแล้วที่สำคัญบัญชียาหลักแห่งชาติขึ้นทะเบียนยาจากกัญชาไปแล้วนะครับกว่า9ชนิดนะครับแต่ว่าต้องแพทย์สั่ง
ค่ะ
นะคล้ายๆกับมอร์ฟีนที่อยู่ในฝิ่นนะครับแพทย์ก็ต้องสั่งอันนี้เหมือนกันเราไปหาสาร THC ตามร้านขายยาเราหาไม่ได้แล้วครับแต่
ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่รู้ครับว่าหาสาร THC จากไหนก็คือมาปลูกกัญชาไงครับมันอยู่ในดอกนะครับอยู่เยอะด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องรีบออกกฎหมายมาควบคุมทันทีครับไม่งั้นประเทศเรานะครับ ถ้าใครไปใช้ในทางที่ผิดมันก็อาจจะไปอีกแนวหนึ่งนะครับ
ค่ะนอกจากเรื่องของปริมาณที่มากเกินไปแล้วค่ะในเรื่องของการแพ้ล่ะคะอาจารย์ปกติแล้วเนี่ยมันมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนที่คนจะแพ้กัญชาและถ้าแพ้แล้วอาการจะเป็นอย่างไรคะ
คือถ้าเป็นน้องๆสายเขียวที่เขาสูบกันเป็นประจำอยู่แล้วเขาจะไม่แพ้ไม่อะไรนะครับมีอาการก็ตาแดงหัวเราะนะฮะร่าเริงผิดปกติแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
อยากกินของหวานอันนี้คือลักษณะของเขาถ้าคนแพ้เนี่ยนะฮะเจอเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยก็คือ นั่งอยู่ก็คือหงายหลังตึงเลยครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆ
อืม
คือแผ่นดินมันจะหมุน นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้แหละค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็ความดันจะขึ้นนะครับชีพจรเต้นเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้สูงอายุเอาไปใช้แล้วมีความดันอยู่นะครับ เขาเรียกว่าหัวใจนะทำงานเร็วขึ้น นะฮะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวฉับพลันได้เช่นกันนะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่อยู่ใน กลุ่มเสี่ยงกลุ่มอ่อนแอกลุ่มอ่อนไหวตรงนี้ต้องห้ามใช้เด็ดขาดแต่ตอนนี้มันยังไม่มีกฎหมายตรงนี้ออกมาไงครับ
ค่ะ
การขับรถหรือ เด็กๆอย่างเงี้ยสมมติเด็กๆเรียนวิชาเกษตรนะฮะสนชไอวิชาอะไรนะไอสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตอ่ะนะครับเขาบอกให้ปลูกต้นไม้ปลูกมะม่วงปลูกผักถ้าเด็กถามว่าหนูปลูกกัญชาได้ไหมเพราะถูกกฎหมายแล้ว
ค่ะ อืม
อาจารย์คุณครูจะว่ายังไงครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะมันก็คือต้นมะม่วงต้นหนึ่งอ่ะมันอันเดียวกันเลยเพราะว่ามัน ไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วเพราะชื่อมันออกไปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละจะต้องให้ความรู้นะครับแล้วก็ต้องกันกลุ่มนี้เข้ามานะครับแล้วก็คนแพ้เนี่ยนะครับ เพื่อนอาจารย์น็อตที่เป็นคุณหมอเนี่ยเป็นรอง นะครับ ICU ทั้งคู่เลย
อืมค่ะ
นะฮะ
อืม
พูดง่ายๆก็คือ อายุรแพทย์แห่งประเทศไทยที่เขาออกแถลงการเขาเจอเคสนี้บ่อย นะพอเป็นลักษณะของความดันเต้นความดันสูงหัวใจเต้นเร็วแล้วก็ control ตัวเองไม่ได้แล้วหลับนะฮะแต่ลืมตา
ค่ะ
เขาก็พูดมาเลยว่ากัญชา ก็เข้าเอาให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาให้
ค่ะ
relax นอนจนฟื้นแต่ถ้าเป็นลักษณะเจอฉุกเฉินนะครับต้องให้คนที่แพ้คนนั้นเนี่ยนอนในห้องแอร์เย็นๆอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ
อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็เหมือนคนเป็นลมต้องทำอย่างนั้นเลยเดี๋ยวสักประมาณ1
ค่ะ
ชั่วโมงเขาจะฟื้นขึ้นมาครับแล้วก็อย่าให้เติมเพิ่มนะครับ
หมาย ค่ะ อาจารย์หมายถึงวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับกรณีคนที่เกิดอาการแพ้ใช่ไหมคะคือวิธีการปฐมพยาบาลเนี่ยเหมือนกับเราปฐมพยาบาลคนที่เป็นลมไหมคะ
ใช่เลยครับใช่ครับให้เขานอนพักแล้วก็เปิดแอร์
ค่ะ
นะครับให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับเพราะว่ามันจะ กดการหายใจนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราจะเสียชีวิตได้ก็คือไม่มีอากาศหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำให้อากาศถ่ายเทนะครับชีพจรเขาจะเต้นเร็วนะครับแล้วก็เขาจะยืนไม่ได้
ค่ะ
แต่เขาไม่หลับนะครับแต่เขารู้สึกตัวเพราะฉะนั้นให้นอนนะครับเป่าพัดลมหรือเปิดแอร์
ค่ะ
นะสักพักหนึ่งนะฮะเมื่อเมตาบอลิซึมในร่างกายมันเกิดการเผาผลาญ นะฮะ THC มันย่อยสลายหรือว่าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเขาก็จะฟื้นขึ้นมาเองได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการปฐมพยาบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะแล้วลักษณะแบบไหนที่คนที่คอยปฐมพยาบาลอยู่เนี่ยเห็นว่าคนที่แพ้อาการไม่ดีแล้วเกณฑ์ไหนคะที่เขาควรจะตัดสินใจว่าจะต้องพาไปพบคุณหมอค่ะ
ตาเหลือก ตาเหลือกชักนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็คือโอเวอร์โดสค่อนข้างหนักนะฮะหรือว่ามีการใช้ผสมไฮบริดนะฮะมีการใช้กัญชาผสมกับยาเสพติดตัวอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าคนไทยเนี่ยจินตนาการด้านนี้สูงด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะขนาดกระท่อมยังทำมาเป็น 4x100 แต่น้อยคิดว่ามาแน่ๆนะครับคือจุดมุ่งหมายของกฎหมายนะต้องการให้เป็นยา แต่เราดูวันแรกนะของการปลดล็อกมันคือสันทนาการทั้งนั้นเลยนะและณปัจจุบันมันก็คือการขายเพื่อการสันทนาการ
ค่ะ
นะฮะใค
อืม
รจะไม่นึกไม่ฝันนะครับว่า <coughs> จะต้องมาทำธุรกิจแนวนี้นะครับแทนที่เราจะเอา CBD จากกัญชงไปสกัด เป็นยาอาหารเครื่องดื่มนะฮะใส่เป็นอาหารเสริมนะทำให้สุขภาพคนไทยดีขึ้นเป็นสารกลุ่มที่ไม่มึนเมาเนี่ยสาร CBD เนี่ยความจริงรัฐบาลต้องมุ่งมาทางนี้มุ่งมาทางกัญชงมุ่งมาทาง
ค่ะ
CBD นะครับแต่ว่าอันนี้ไปปลดล็อกทั้งคู่เลยคือ
อืม
CBD กับ THC มันเหมือนถ้าเป็นระนาดเอกเขาเรียกว่าจางวางดำกับจางวางขาวอ่ะก็คือสายดุดันกับสายพระเอกอ่ะนะสายนุ่มนิ่มสายขาวก็คือตัว
ค่ะ
CBD ไม่เมาไม่อะไร THC เนี่ยเมา
ค่ะ
นะแต่ทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะ มีอิทธิฤทธิ์ด้านเภสัชวิทยาเหมือนกันไหมเหมือนกันเลย
อืม
นะครับ CBD ดีกว่าด้วยถ้าเราดูข่าวล่าสุดนะครับในเรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับที่ออกข่าวมาที่ TNN ออกข่าว นะครับเขาพูดว่าสารสกัดจากแคนนาบิสแต่คนไทยไปแปลแคนนาบิสว่าคือกัญชาแต่ความจริงมันไม่ใช่แคนนาบิสมันหมายถึงกัญชงและ
ค่ะ
ค่ะ
กัญชา และสาร CBD อยู่ในกัญชงนะครับกัญชงก็คือ
อืม
hemp กัญชาก็คือมาริฮวาน่าเพราะนั้นเวลาอ่าน paper ภาษาอังกฤษต้องดู detail ถ้าเขาพูดถึงสาร CBD เมื่อไหร่อยู่ในกัญชงเท่านั้นความจริงต้องอิสระเสรีในเรื่องของ CBD จากกัญชงแล้วควรต้องขังกัญชาไว้ก่อนจนกว่ากฎหมายลูกต่างๆจะออกมา
อืม ค่ะ
control มันได้ถึงจะปล่อยมันออกมานะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของกลิ่นและควันของกัญชงกัญชาล่ะคะอย่างที่กรมอนามัยมีการประกาศให้กลิ่นและควันของกัญชงกัญชาเนี่ยเป็นเหตุรำคาญในส่วนของโทษเนี่ยมันมีอันตรายเหมือนเช่นกับควันบุหรี่แบบนี้ไหมคะ
ครับ โทษปรับ ครับตัวนี้เขาเรียกว่าเหล้าเก่าในขวดใหม่เขาใช้พรบที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
เขาเรียกบุหรี่นะครับมาใช้ซึ่งมันเป็นโทษปรับเหมือนคนมาสูบบุหรี่ใกล้อาจารย์น็อตอาจารย์น็อตก็แจ้งได้ครับอันนี้คนมาสูบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
กัญชาใกล้ๆอาจารย์น็อตอาจารย์น็อตก็แจ้งได้เช่นกัน แต่ถ้าตัวที่สูบไม่เมาก็คือสูบกัญชงนะครับสูบ CBD แต่ว่าสายเขียวก็คงไม่ชอบกัน นะครับเพราะนั้นตัวพรบนี้ก็เหมือนกับเป็นอะไรเอากฎหมายเก่ามาปัดฝุ่นก็ในเรื่องของการรำคาญแค่นั้นเองแต่ทีนี้เนี่ยตัวกัญชาเนี่ยถ้าเขาสูบแล้วเขาพ่นออกมานะครับถ้าเราไปสูดเข้าไปด้วยเนี่ยเราก็เมานะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยถ้าเราแพ้ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ร่างกายเราไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะอาจารย์คะสุดท้ายสั้นๆค่ะอยากให้อาจารย์ฝากข้อแนะนำถึงคุณผู้ชมที่อาจจะรับชมอยู่นะคะในการที่จะใช้ประโยชน์จากกัญชาเชื่อว่าหลายคนอาจจะเริ่มต้นเอามาใช้กับทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มเนี่ยค่ะมีข้อควรระวังอะไรบ้างอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำค่ะ
ครับก็เป็นสิ่งใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่ประเทศที่เจริญแล้วเขาทำกันนะครับอาจารย์น้อยก็ถือว่าสนับสนุนนะครับไม่ได้ต่อต้านแต่ว่าเราต้องมีกฎหมายออกมาควบคุมให้ดีนะครับตอนนี้
ค่ะ
กัญชาเราเทียบเท่าอัมสเตอร์ดัมอเมริกายุโรปแต่ถ้าจะใช้อาจารย์น้อยแนะนำนะครับอย่างนี้ว่าพยายามใช้สดนะครับใบสดกินสดกินกับผักกินอะไรเพราะว่าในกัญชาสดมันจะมีสารที่ชื่อว่า
ค่ะ
THCA ครับ THCA นี่ไม่เมาครับ แต่ถ้าเอาไปผ่านความร้อน
ค่ะ
A มันจะหลุดออก มันจะกลายเป็น THC กระบวนการนี้เขาเรียกว่า decarboxylation ถ้ากลายเป็น THC นั่นคือตัวเมาละเพราะนั้นถ้าเรามากินเป็นผักกินกับลาบเป็ดลาบหมูอะไรเงี้ยกินผักสดกัญชาสดๆเนี่ยมันจะหวานๆหน่อยเหมือนผักนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้บำรุงสุขภาพ THCA เนี่ยดีมากแต่ถ้าเอาไปผ่านความร้อนเอาไปใส่ต้มไก่หรืออะไรพวกนี้นะครับก็ต้องกะปริมาณที่เหมาะสมอย่าใส่เยอะเกินไปแล้วก็ใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็ต้องเตือนบุตรหลานอายุไม่ถึง20ปีเนี่ยนะฮะควรอย่าเข้าใกล้นะครับ
ค่ะ
ไปปลูกมะม่วงไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์จากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะคืออาจารย์ยอมรับในการใช้กัญชากัญชงนะคะแต่ว่าก็มีข้อควรระวังค่ะในแง่ของการใช้ประโยชน์จากกัญชากัญชงนั้นในปริมาณที่มากเกินไปส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะคะขณะเดียวกันสิ่งที่อาจารย์เน้นย้ำก็คือช่วงเวลานี้ที่ยังไม่มีกฎหมายลูกมาควบคุมนะคะต้องดูแลสอดส่องบุตรหลานของตัวเองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่อายุต่ำกว่า 20 ปีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ